อ่ะหุ้นเด่นประจำวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนะครับ วันนี้เราเลือกตัว STGT มานะฮะ
ค่ะ เพราะว่าอะไรคะ
อ่ะ
เพราะว่ากลัวจำนวนผู้ติดเชื้อเยอะขึ้นหรือเปล่าวันนี้
ใช่ กลัว กลัวนิดนึงเหมือนกันนะสำหรับจำนวนผู้ติดเชื้อนะครับ นี่ผมใส่แนวรับแนวต้านถูกใช่ไหมวันนี้คุณผู้ชมมีทักท้วงอะไรเข้ามาไหม
อืม ถูกนะ
ผมชอบเปลี่ยนแนวรับแนวต้าน โอเค
ค่ะ
คืออย่างแรกเลยที่เลือกมาเนี่ย หนึ่งก็คือในแง่ของกำไรไตรมาสที่หนึ่งน่าจะมีการเติบโตโดดเด่นมากก็คือประมาณ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ Q on Q แล้วก็ สองพันหกร้อยเปอร์เซ็นต์ year on year นะ ผมไม่ได้พูดผิด
อันเนี้ย อ่า อันเนี้ยไม่ใช่ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ใช่ที่โชว์บนหน้าจอเนี่ย
สองร้อยสอง สองพันหก
สองจุดหก เอ็กซ์ คือ สองเท่าครึ่ง
เท่าอ่ะ
สองจุดหกเท่าจากปีที่แล้ว
ใช่ ค่ะ
อืม
ค่ะ อันนี้คือทาง FSSIA คาดกำไรไว้ประมาณสัก หมื่นหนึ่ง ประมาณหมื่นหนึ่งพัน
ครับ
ล้าน ก็คือ New High นะ สำหรับกำไรในไตรมาสหนึ่ง
ใช่
ค่ะ
ก็ไตรมาสที่สี่เนี่ย เอ่อ ทำไปได้ประมาณ แปดพันห้าร้อย ตอนนั้นก็ว่าเยอะแล้วนะ
ใช่อันนี้เยอะกว่า
ไตรมาสหนึ่งเนี่ยขึ้นมาประมาณ หมื่นหนึ่ง
แล้วก็
เลย
แล้วก็เยอะเนี่ยก็คือเพิ่มขึ้นทั้งในส่วนของ volume ก็คือปริมาณขายนะคะ จาก เจ็ดพันสามร้อย มาเป็น เจ็ดพันเก้าร้อย คิว สี่ เนี่ยขายไป เจ็ดพันสามร้อย เอ่อ เจ็ดพันสามร้อย ล้านชิ้น แล้วก็ คิว หนึ่ง เนี่ยขายเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดพันเก้าร้อย ล้านชิ้นนะคะ
อืม
อันที่สอง ราคาขายปรับเพิ่มขึ้นนะคะ ราคาขายเนี่ยก็จะดูเป็นกล่องนะ กล่องนึงมีพันชิ้นนะคะ จากกล่องละ หกสิบสาม เหรียญเนี่ยกลายมาเป็น แปดสิบเจ็ด เหรียญน่ะ ก็เพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะนะคะ ในขณะที่ฝั่งต้นทุนเนี่ยก็ขึ้นเหมือนกันนะ แต่ว่าขึ้นน้อยกว่า ในแง่ของ volume แล้วก็ของ price เนี่ยขึ้นมาชดเชยได้หมดนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยคาดว่ากำไรเนี่ยน่าจะยังทำ new high ได้สำหรับในไตรมาสหนึ่ง อืม
ใช่ฮะ แล้วก็ไตรมาสสองเนี่ยก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงว่า เอ่อ เป็นยังไงนะครับ แต่ต้องบอกว่าภาพทั้งปี
ค่ะ
ปีนี้เนี่ยของ STGT เนี่ยค่อนข้างแข็งแรงมาก คือถ้าดูกำไรเนี่ยนะฮะ อยู่ที่ประมาณสัก สามหมื่น กว่าล้านเนี่ย ดูแท่งปี
ค่ะ
สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะ
อืม
สามหมื่น กว่าล้าน ถ้าไตรมาสหนึ่งออกมาตามคาดประมาณ หมื่น กว่าล้านเนี่ย อีกสามไตรมาสที่เหลือเนี่ย ก็จะอยู่ที่ประมาณสัก สองหมื่น กว่าล้าน
ใช่
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็
แล้วก็คือ
กำไรจะพีคในปีนี้
คือสามหมื่น ใช่ แล้ว สามหมื่นสี่พัน ล้านของปีเนี้ยค่ะ ก็คือโตจากปีที่แล้วเนี่ย เอ่อ เยอะมากนะคะ เพราะว่าปีที่แล้วทำกำไรไปได้แค่ หมื่นสี่พัน อะ ก็โตมาเป็นเท่าตัวค่ะ
ใช่ อืม ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างสาย
อืม
และ และที่สำคัญเลยนะครับ จุดเด่นของ STGT คือ อย่าลืมว่าปีที่แล้วเนี่ยเขามีการปรับนโยบายจ่ายปันผลใช่ไหม
ใช่ ก็จะจ่ายเป็นทุกไตรมาสแล้วค่ะ อันนี้เหมือนจะเพิ่ง เอ็กซ์ ดี ของผลประกอบการงวดครึ่งปีหลังปีที่แล้วไปเองนะ เมื่อตอนต้นเมษายนนะคะ
อืม
นี่เดี๋ยวประกาศงบออกมาเนี่ยก็จะประกาศจ่ายปันผลของไตรมาสหนึ่งของปีนี้ด้วย จะจ่ายกันทุก quarter เลย และถ้าเกิดว่ากำไรเนี่ยออกมาตามที่คาดว่า
ครับผม
หมื่นหนึ่งพัน นะ ก็จ่ายประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ได้ ห้าพันล้านเนี่ยออกมา
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ หมื่นหนึ่งห้าพัน ล้าน
ใช่ แล้วก็จับหารด้วยจำนวนหุ้นเนี่ย ตัว dividend yield อาจจะตกประมาณสัก สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ
แค่ไตรมาสเดียวนั่นนะ
แค่ไตรมาสเดียวเนี่ย
สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห แล้วถ้าทั้งปีเนี่ยผมลองดูแล้วเนี่ยจากบทวิเคราะห์ของทาง ไอ เอ เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
Dividend Yield ปีนี้ของ STGT เนี่ย สิบสามเปอร์เซ็นต์
สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ อืม
ก็ต้องบอกว่าเยอะมาก
ค่ะ
เยอะมากและจ่ายทุกไตรมาสด้วยนะ คือไม่ต้องรอถือแบบจนถึงปีหน้า คือจ่ายทุกไตรมาสเลย
ค่ะ แล้วก็จะมีอีกเรื่องนึงก็คือที่จะ
นะครับ
listed ที่ตลาด เอ่อสิงคโปร์นะคะ
อืม
อันนี้ก็กำลังดำเนินการอยู่ค่ะ
ครับ
คิดว่าน่าจะเป็นช่วงกลางพฤษภา ก็คงน่าจะได้เห็นความชัดเจนมากขึ้น
ครับผม อืม
ค่ะ
โอเคนะครับ
อืม
ในแง่ของราคาเป้าหมายนะครับ ทางพี่หมูจากทาง FSSIA ให้ไว้ที่ ห้าสิบสอง บาทนะ สำหรับตัว STGT ส่วนในแง่ของราคาหุ้นเมื่อวานนี้เนี่ยต้องบอกว่าขยับขึ้นมาจากแนวรับที่ประมาณสัก สี่สิบสาม เนี่ยได้ค่อนข้างแข็งแรง เพราะฉะนั้นเนี่ยระยะสั้นจะมีแนวต้านอยู่ที่ สี่สิบห้าถึง สี่สิบหกจุดห้า นะครับ มีโอกาสขึ้นทดสอบในวันนี้นะครับ วันนี้เราเลือก STGT มาเป็นหุ้นเด่นเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวรอดูตัวเลขผู้ติดเชื้อในช่วงประมาณสัก สิบเอ็ดโมงครึ่ง ว่าวันนี้เนี่ยจะพุ่งขึ้นหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อพุ่งขึ้นเนี่ย มีโอกาสนะครับที่ STGT เอ่อ จะปรับตัว outperform คนอื่นได้ในวัน
อืม
นี้
ค่ะ
โอเคอ่ะ ก็ฝากเอาไว้นะครับ
โอเค
หุ้นเด่นประจำวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนของเราก็คือ STGT ราคาเป้าหมาย ห้าสิบสอง บาทนะครับ อ่ะ แคปสกรีนหน้านี้ไว้ได้นะ เดี๋ยวขึ้นจอเต็มมาให้เลยนะครับ แล้วก็ระหว่างนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีคำถาม